ไหนดูซิแกะออกมาแล้ว นี่มีอันเล็ก
นี่ อันกลางอันใหญ่
แล้วก็อันใหญ่ ใช่ นี่ แล้วก็คุ้มอยู่นะ ลองม้วนดิ
ม้วนไม่เป็น
มีทั้งหมดเก้าอันอะ อ่ะเดี๋ยวแม่ลองม้วนให้มา หันเอียงหน้ามาทางนี้
ถ่ายแล้ว นี่ไงทุกคนเดี๋ยวแม่กุ้งจะลองม้วนให้ เพราะว่าดีไซน์ม้วนไม่เป็น จะมาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหน
ก็ไง อย่าบอกว่าใหญ่เกินไปอาจจะต้องใช้อันกลางหรือเปล่า
ใหญ่เกิน ไม่รอด เห็นไหมล่ะ
นี่ไง
ตลกมาก อะไรอะ
ไหน ก็อย่างเงี้ย ไหนดูดิ
ถ้าดึงออกจะเป็นไง
อยู่บนฟ้าบนดอยอ่ะ ไหนดูดิ เนี่ย เนี่ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มันจะยกโคนตรงนี้ให้พองขึ้นไง
ทำอย่างอันนี้ทำไง อันนี้อันกลางทำไง
อ่ะ ไม่งั้นเราก็ต้องแบบ ยกให้มันตั้งขึ้นอย่างนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็อันนี้ให้มันติดโคนผมเลย นี่ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ให้มันตั้งขึ้นอย่างนี้
อันนี้น้อยไปหรือว่าพอดี
เออ ไม่ว่านี้พอดีอันกลางอ่ะ เออ อันกลางพอดี อันกลางพอดี
แล้วก็ดึงลงมา
แป๊บเดียวอะลองลองก่อนก็ได้อะดึง ดึง
ดึงเลยเหรอ
อืมดึง เนี่ย เป็นไงล่ะใช่ไหม work ไหม
เบอร์
เออ <laughs> ไม่เอาอันกลางพอดี
อันเล็กนะ ทำยังไงนะ ดึง
ตั้งขึ้นไป เออ อย่างนั้นแหละ เหมือนเราหวีผมยกขึ้นอ่ะ เออ ให้มันยกโคนผมขึ้นอ่ะ
อย่างเงี้ย
อืมอย่างนั้นแหละ
ทำไงวะ
ก็อย่างนี้แหละ ก็ให้มันยกโคนผมขึ้นอ่ะ อันกลาง อัน อันเล็กก็ได้อยู่ อย่างนั้นแหละ อ่ะ
ทำดาว
ไปโอเค
ดี